นาไวรัสนะคะ มันจะพยายามบอกเซลล์ข้างๆ ให้ป้องกันตัวนะ มันจะส่งสารที่เรียกกันว่าอินเตอร์เฟอรอนนะคะ ออกไปบอกเซลล์ข้างๆว่าฉันติดไวรัสแล้ว แกเตรียมตัวรับมือกับมันหน่อยนะ อ่า ทีนี้เซลล์ข้างๆ จะผลิตสิ่งที่เรียกกันว่า protein kinase R ออกมา ถ้าหากว่าไอ้เจ้าโคโรนาไวรัส มันจะลงมาฝังตัวในเซลล์ข้างๆ แล้วเนี่ย เซลล์ข้างๆ จะทำการฟันรหัสพันธุกรรมทิ้งทันที ทำให้โคโรนาไวรัสไม่สามารถแบ่งตัวเพิ่มขึ้น หรือกินเซลล์ปอดเซลล์นี้ของเราได้ ถ้าหากว่าเซลล์ของเราอุ้มไปด้วยโซเดียมหรือความเค็ม การฆ่าหรือการฟันไวรัสทิ้งจะแย่ลงทันที แล้ววิธีการจะไล่ความเค็มออกจากเซลล์นะทุกคน ก็คือการกินอาหารอะไรก็ตามที่มีโพแทสเซียมสูง มีอยู่ในพืชผักผลไม้ทั้งหมดแล้ว พวกอาหารแช่แข็ง อาหารกล่อง อาหารกระป๋อง อาหารที่สะดวกซื้อเอาเข้าไมโครเวฟอะไรพวกนี้ให้หลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ เพราะสุขภาพเราไม่ดีแน่นอน เรากักตัวกันอยู่เนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนใช่ไหมทุกคน แต่เรากลับไปกินอาหารสำเร็จรูปทุกวันทุกวันเนี้ยหลังจากจบโคโรนาไวรัส เรามีสิทธิ์จะเป็นโรคอ้วนได้นะคะ metabolic syndrome หรือว่าการเผาผลาญที่ผิดปกติ เพราะว่าอาหารพวกนั้นเนี่ยก่อให้เกิดการอักเสบมากในร่างกาย กลไกการอักเสบเปรียบเสมือนธาตุไฟ มันจะไปเผาให้เซลล์ทุกคนนะเหมือนเปื่อยยุ่ย การฟังก์ชันมันจะเริ่มผิดปกติไปนะคะ การรับส่งสัญญาณของฮอร์โมนอินซูลินจะเริ่มแย่ลง ฮอร์โมนอินซูลินเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เขาจะพาอาหารเนี่ยลงไปเก็บภายในเซลล์ ถ้าอินซูลินทำงานไม่ได้ อาหารจะค้างเติ่งอยู่ในเลือด ทีนี้ถ้าน้ำตาลที่ทุกคนกินมันค้างเติ่งในเลือดเนี่ย เม็ดเลือดขาวหรือภูมิต้านทานจะทำงาน drop ลงทันที ทำให้เราจะกลายเป็นคนที่ติดเชื้อง่ายนะคะ จบจากโคโรนาไวรัส เราก็จะกลายเป็นคนที่ติดหวัดง่าย ป่วยง่าย เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงไม่ควรกินอาหารอะไรที่แปรรูป มันจะทำให้เกิดการอักเสบเพิ่มมากขึ้นในร่างกายค่ะ อวัยวะอย่างที่สองที่เราต้องดูแลให้ดี นั่นก็คือลำไส้ของเรานั่นเอง เนื่องจากว่าลำไส้ของเราเป็นที่อยู่ของประชากรภูมิต้านทานกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ดังนั้นถ้าลำไส้ของเรามีปัญหาเนี่ยภูมิต้านทานที่อาศัยอยู่ในนั้นเนี่ยจะล้มตายอย่างเกลื่อนกลาด เราก็ไม่มีตัวมาคอยปกป้องเราสิคะแบบนี้ วิธีการดูแลลำไส้ที่ดี เราควรจะอุจจาระออกให้ได้ทุกวันค่ะ ทีนี้การอุจจาระไม่ออกมีสองกรณี หนึ่งเลยก็คือธาตุไฟเกินสำหรับคนคนนี้นะคะ นานๆเขาจะได้อึสักทีหนึ่ง แต่พอจะได้อึออกมาแต่ละทีเนี้ยอุจจาระก็แข็งจนบาดปุ๊บโอ้โหแทบเจ็บมากเลยนะคะ เลือดแทบออก ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจะต้องเอาน้ำไปดับไฟค่ะอ่าวิธีการเอาน้ำไปดับไฟก็คือต้องกินไฟเบอร์อะไรก็ตามที่มันละลายน้ำได้ ที่มันเจอน้ำแล้วมันพองตัวค่ะ ยกตัวอย่างเช่น psyllium husk chia seed flaxseed หรือว่าเมล็ดแมงลัก แบบนี้รับประทานได้ แล้วก็ต้องดื่มน้ำตื่นนอนปุ๊บให้ดื่มน้ำเลยนะคะ สักประมาณหนึ่งแก้วก็ได้นะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเรามันเย็นลง อุจจาระไม่ออกแบบที่สองนะคะก็คือธาตุน้ำเกิน ลักษณะของคนคนนี้เนี่ยเขาจะนานๆอุจจาระทีเหมือนกัน แต่อุจจาระที่ออกมาจะไม่แข็งเหมือนคนแรกค่ะ มันจะนุ่มๆหน่อยนะ คนคนนี้จะขาดธาตุไฟ เพราะเวลาที่น้ำมากไฟจะน้อยใช่ไหมคะอ่าน้ำมากไฟน้อยนะ เมื่อไฟน้อยธาตุต่อมาที่น้อยตามคือธาตุลมค่ะ เพราะว่าธาตุไฟเป็นตัวสร้างธาตุลมตามความรู้ของแพทย์แผนไทย เมื่อน้ำมากไฟจึงน้อย ลมจึงน้อยตาม จึงไม่มีลมพาอุจจาระขับเคลื่อนตัวเองออกมา ลักษณะนี้กินผักเท่าไหร่ก็จะอึไม่ออกค่ะ จะยิ่งท้องผูกหนักกว่าเดิม วิธีการแก้ไขคือต้องเพิ่มสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนเข้าไป คือเพิ่มไฟให้กับร่างกายค่ะ ลมมันจะได้เพิ่มมากขึ้นตาม นั่นก็คือเขาต้องไปกินขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายกระเทียมพริกไทยดำอะไรพวกนี้ได้หมดเลย พยายามใส่เพิ่มลงไปในอาหาร และลดการกินผักสดลงค่ะ ให้มากินผักที่ผ่านความร้อนก่อน กินคู่กับน้ำพริกก็ได้ เพราะว่าน้ำพริก